ฟังไว้นะคะ ถ้าท่านมีริ้วรอยตรงตำแหน่งนี้นะคะ แสดงว่าท่านความร่ำรวยความมั่งคั่งกำลังจะมาเยือนท่านในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวซินแสจะบอกว่าริ้วรอยตรงไหนถ้ามีแล้ว ท่านมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งความโชคดีกำลังเดินทางมาหาคุณอยากรู้ใช่ไหมคะว่าตรงไหนค่ะ เดี๋ยวซินแสจะมาเฉลยนะคะคำตอบก็คือนะคะ ริ้วรอยที่ปากนะคะใครที่มีริ้วรอยที่ปากหรือมีเส้นริ้วรอยบริเวณเนื้อปากเป็นเส้นตรงๆตรงๆตรงๆนะคะ รอบเนื้อปากเราที่อมชมพูเนี่ยแหละนะคะ แสดงว่าท่านกำลังจะมั่งคั่งร่ำรวยเมื่อท่านเข้าสู่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะคะ แต่เวลาที่ซินแสจะบอกว่าทำไมลักษณะปากแบบไหนที่จะมั่งคั่งร่ำรวย หรือมีริ้วรอยแล้วมั่งคั่งร่ำรวยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายในเรื่องของปรัชญาเบญจธาตุให้ฟังนะคะ ปากนะคะคือราชาของธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ธาตุน้ำให้การกำเนิดชีวิต ธาตุน้ำเหมือนทรัพย์ ธาตุน้ำเหมือนเงินนะคะ และบริเวณกรามคางยังเกี่ยวข้องกับอำนาจในการสั่งการหรือการบริหารคนอีกด้วยนะ ดังนั้นถ้าคุณสังเกตผู้บริหารนะคะ หรือคนที่มีอายุแล้วยังมีอำนาจคุณจะเห็นได้ว่าเขาจะมีกรามคางที่มีเนื้อกรามคางที่เต็มโดยเฉพาะถุงแก้มตรงนี้นะคะ และตำแหน่งของราชาแห่งธาตุน้ำหรือพลังงานแห่งธาตุน้ำนั้นคือปากนะคะ ปากของคนที่มีบุญญาบารมี หรือปากของคนที่จะร่ำรวยมั่งคั่ง มีอำนาจในยามบั้นปลายตั้งแต่อายุ สี่สิบ ขึ้นไปนั้นนะคะ ปากของเขาจะต้องอวบอิ่ม นะคะ ปากของเขาจะต้องอวบอิ่มแล้วหนึ่งนะคะ อวบอิ่มแล้วยังไม่พอนะคะ อวบอิ่มแล้วจะต้องมีริ้วรอยเส้นตรงๆนะคะ รอบปากบนรอบปากล่างนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ ริ้วรอยเส้นตรงๆตรงนี้คือการเติบโตเป็นแนวยาว การเติบโตเป็นเส้น มีการเติบโตอยู่เสมอนะคะ เหมือนกับธาตุน้ำกำเนิดธาตุไม้นั่นเองนะคะ ตำแหน่งของริ้วรอยที่เกิดขึ้นบนบริเวณเนื้อปากนะคะ ที่เป็นซี่ตรงๆเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะของธาตุไม้นะ คนจีนโบราณนะคะ เวลาที่เขาอ่านในเรื่องของโหงวเฮ้งหรือพลังของชีวิตอะค่ะ ธาตุน้ำใครที่ให้กำเนิดธาตุไม้ได้ เมื่อเริ่มเดินอายุเข้าสู่ธาตุน้ำก็คือประมาณ ห้าสิบ กว่า แสดงว่าบุคคลคนนั้นนะคะ มีแนวโน้มที่จะมีอำนาจในการสั่งการดี มีการเจรจาที่คนค่อนข้างจะเชื่อถือหรือบางครั้งเนี่ยลูกหลานของเขาอะค่ะ ก็จะนำพาความสุขความมั่งคั่งมาให้หรือปกครองลูกหลานบริวารได้ดีนะคะ แต่คุณภาพของปากก็จะต้องดูเช็คเช่นเดียวกันนะคะ คุณภาพของปากที่ดีนั้น ปากจะต้องอวบอิ่มไม่ฟีบแห้ง อวบอิ่มไม่ฟีบแห้ง และจะต้องมีริ้วรอยปากเป็นเส้นนะคะ จากเนื้อในปากเนี่ยยันมาถึงบริเวณขอบปากทั้งปากบนและปากล่าง ปากใครได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ถือว่าท่านมีความโชคดีในเรื่องของบริวาร เรื่องของการเงิน และก็เรื่องของคนที่เข้ามาดูแลท่านด้วยนะคะ ในยามที่ท่านเข้าสู่วัย ห้าสิบ นะคะ และที่สำคัญนะคะ มุมปากกับเนื้อปากนั้นห้ามตก โดยเฉพาะบริเวณมุมปากปลายตาปลายคิ้ว ซินแสจะบอกเสมอว่ามุมปากปลายตาปลายคิ้วนะคะ เป็นตัวตัดสินว่าณช่วงห้วงเวลานี้ของอายุท่านดวงดีดวงตกหรือดวงขึ้นนะคะ ถ้าท่านดวงขึ้นนะคะ มุมปากท่าน ปลายตาท่านคิ้วท่านก็จะเชิดขึ้นด้วย แต่ถ้าใครดวงตกหรือยามที่โชคไม่ค่อยดีนะคะ มุมปากมักจะตกด้วย ปลายตามักจะตกด้วย คิ้วมักจะตกด้วยนะคะ ซินแซเนี่ยเคยดูคนที่อายุประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ คนที่ยังมีอำนาจวาสนา มีอำนาจในการสั่งการหรือร่ำรวยยามบั้นปลายต่อให้เขาอายุเยอะนะคะ ปากเขาก็ไม่ได้ฟีบนะคะ แล้วก็มุมปากเขาไม่ได้ตก ดังนั้นนะคะ ริ้วรอยบริเวณปากบวกกับปากอวบอิ่ม เป็นสิ่งที่ศัลยกรรมหรือการเติมฟิลเลอร์ไม่สามารถช่วยได้ เพราะว่าอะไรเราเติมสารเข้าไปปุ๊บ ปากอวบอิ่มริ้วรอยจะหาย แต่คนมีบุญญาบารมีหรือคนมีอำนาจในทางโหงวเฮ้งที่ดีนะคะ ต่อให้เขาแก่ปากเขาก็จะอวบอิ่ม และมีริ้วรอยมงคลเกิดขึ้นที่ปากเขา นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ศัลยกรรมไม่สามารถรังสรรค์ให้ท่านได้นะคะ ดังนั้นการทำศัลยกรรมเป็นการปรับเปลี่ยนโชคชะตาบางอย่าง หรือปรับเปลี่ยนโอกาสของคนบางอย่าง แต่ไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมด ดังนั้นการทำศัลยกรรมบางอย่างสามารถปรับเปลี่ยนโหงวเฮ้งได้ บางอย่างไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ เราจึงใช้วิชาโหงวเฮ้งนะคะ ในการแบ่งแยกตัดสินคนที่โชคดี คนที่โชคกลางๆ หรือคนที่โชคไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าการศึกษาโหราศาสตร์จีนนั้นมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งนะคะ เราจะเอาแต่ศัลยกรรม เอาแต่แบบสักคิ้ว เอาแต่ฉีดปาก เอาแต่แบบว่าปรับเปลี่ยนแต่รูปร่างภายนอกไม่ได้นะคะ ดังนั้นความร่ำรวยและความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากอุปทานหมู่ มันเกิดจากการสะสมสติปัญญา การสะสมการเรียนรู้ การสะสมพลังงานที่ดีในจิตใจ และก็การกระทำที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นเวลาเราจะฟังในเรื่องของโหงวเฮ้งเนี่ย ก็ต้องศึกษาลักษณะทางธรรมชาติด้วย บางอย่างปรับได้ บางอย่างปรับไม่ได้นะคะ คุณเคยเห็นไหมคะว่าบางคนอยากปรับเปลี่ยนโหงวเฮ้งให้เป็นดาราดัง ปรับเปลี่ยนโหงวเฮ้ง ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยเพื่อให้ร่ำรวยมั่งคั่ง แต่ บุญเก่านะคะ หรือเจเนติกเก่า พฤติกรรมเก่าเนี่ยนะคะ ไม่ยอมปรับดังนั้นเนี่ยจะร่ำรวยมั่งคั่งตามที่ต้องการนั้นเนี่ยก็ได้แค่เล็กน้อยนะคะ ดังนั้นมันจึงเป็นเส้นบางๆอะค่ะของการกั้นระหว่างคนที่มีบุญญาบารมีของแท้กับคนที่ดีเพราะการปรับเนี่ยแหละค่ะคือหลักการของโหงวเฮ้งที่เราสามารถสังเกตเห็นแบบง่ายๆนะคะ